ครับ ครับ สวัสดีครับ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องลุงต้นชาแนลครับผม หลังจากซันแมงแล้วครับซันออกจาก คอกใหญ่ครับ เฮาก็เอาแมงขึ้น มาทั้งคอกกัน สิเอาไปขายครับมื้ออื่นครับ นี่ครับ นี่ครับก็ขายครับ แล้วก็เอาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ พร้อมขายครับมื้ออื่น ครับ สั้นออก จากคอกใหญ่ครับ ออกจากคอกใหญ่ก็เอามาขึ้นรถ เอาไปเร่ขายตามหมู่บ้านครับมื้ออื่น นี่ครับ เปิดพัดลมให้พร้อมครับ บ่แม่นหยังนะครับ มันร้อนเอาครับ แมงมันสิตายครับ เปิดพัดลมทางมันครับ แล้วแมงมันสิตายครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เราสิ เอาไข่มันนะครับ ครับ จะเป็นกากมะพร้าวครับ เป็นกากมะพร้าวครับ เป็นกากมะพร้าวครับ นะครับก็สิเอาลงไปนี่เลยนะครับ นี่ครับเอาลงนี่เลยก็สิ มันก็สิลงมาไข่เองนะครับ นี่ครับเอาลงนี่มันก็สิมาไข่เองครับ แล้วเราจั่งสิไป เบาะมันครับ เบาะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับมันก็สิแตกครับ นี่ครับ เราก็วางลงไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ มันก็สิลงไป ไข่มันเองครับ ครับมันลงครับ ลงแล้วเราก็ เอาไปเพาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ มันยังสิแตกออกมาเป็นตัวน้อยๆครับผม นี่ครับ นี่ครับ มันแตกแล้วก็สิประมาณ ถ้ามันแตกแล้วก็นับไปเลยครับประมาณ45มื้อครับ มันสิได้พร้อมขายเลยครับ45มื้อพร้อมขายครับผม ครับ นี่ก็ จับขึ้นมาใส่ คอกไว้ขายมื้ออื่นแหละครับนี่เป็นคอกเร่ขาย คอกเร่ขายภายในหมู่บ้านครับผมนี่ครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงต้น ชาแนลนำด้วยครับ สวัสดีครับ